ร้อยพี่เท่งมาจ้ายำยำปลาหมึกยำกุ้ง ไอ้กินกูไม่ว่าเตียตัวเงื้อ แต่ว่าเรื่องน้ำหนักกันไอ้ว่างว่างไอ้หลดหลดสักนิด น้ำหนักไม่เยอะแล้วนี่น้ำหนักกำลังดีกำลังอ้วนน่ารักแบบนี้ก็ไม่อ้วนเกินไป แต่มึงอย่าลืมว่าอาทิตย์นี้กูเปลี่ยนยางในรถเจ็ดเส้นแล้วนั่น เจ็ดเส้นแล้วถูกมึงงั้นเปลี่ยนยางในรถอาทิตย์นี้อันเออ ไอ้ที่เจ็ดเส้นนั้นที่เทงไปป่ายางทุกเราไปป่ายางเอามันนั่นลูกลังอ่ะเออมันก็ลำบากมันไม่เกี่ยวกับน้ำหนักเราพี่เทงเออ อย่าเล่นไงเกินดิเออเด็กอยู่กันไม่ไม่เรารักกันนี่ตายเรารักพวกพี่ตายพี่ตรงแม่พอเราอยู่กันไล่ปีพี่เทงอะไรกันอะไรกันเราก็ไม่ดีไม่อะไรกันอะไรกันเราพิษมาเอาเราแต่แหลกเอาไปชัดมากอะอยู่มาเอาเราทีบเราท้องตีนเลยซ้ำพี่เทงเกินไปไหม ก็มากเกินคนเราต้องห่วงใยกันมั่งอยู่กันแล้วพี่เทงเอออยู่กันไล่ปีแล้วมีลูกกันไล่คนกูไม่ใจแมงมุมแกต้องห่วงใยคนเราห่วงใยกันได้นี่เราต้องเข้าไปในเมืองคอนพี่เทงเออไปทำของมาขายเออ จึง พอมึงก้าวก่อนกูว่าก้าวไม่ได้บอกควันดำไอ้ที่ควันดำนี่เรากินลูกซ้ำเหรอเดี๋ยวก็ ออกเปลือกมาแปลงก็ให้แหละพี่เท่งเออ ไม่อยาก จึงว่าข้อพี่พี่เท่งรักสองร้อยก่อนนี่เสียขารถไป แล้วกูก็ทำงานวันห้าร้อยแล้วมึงเอาร่องร้อยแล้วมึงตีเลือกไอ้ไรลาไอ้เพิ่ง ช่องร้อยพี่เท่งเออ แล้วกูทำวันห้าร้อยนี่ จ่ายจานแดงนี่วะพี่เท่งวะโอ้โหเอาแต่ว่ายืมมันไม่จ่ายปอนยืม จดไปกันบัญชีอันว่ามึงยืมไปจ้องรอยจานแดงแล้วพี่เท่งก็เกินไปแล้วแม่เอ้ยพ่อตามช่องรอยต้องลงบัญชีแม่เอ้ย เอาว่ามึงไม่เอาเอาเลย ฮัลโหลเพื่อนแดงทางเราทางเราทางเรามกเล่นแม่มึงไปไหนแดงลูก ฮัลโหลปีม หนังหนัง นายจะมามาอ้วนนะอันน่ะตัวม้วนเลยการแดงไปเที่ยวการเกี้ยวอยู่เล่น ป้านจอมึง จะล่ามเหมือน จะล่ามแต่ยัง ป้าเรื่องมึงระบายใจเนี่ยเด็กมีทุกจังกุบยาเส้นนะ ไอ้ยาเส้นก็ตังอยู่นั่นนะ เออนี่มันจะเจนนี่แหละ ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะกองขยะดูให้ดีก็มีศิลป์ มันเอ๊ะเดี๋ยวที่ กูไม่สังเกตตีน แล้วอู้มึงบัดเลยแบบไม้อยู่กลาง อ๋อ ใจประตูละจับ แล้วตัวจับปันพืชโตจนหูไม้ มันไม่ใจโตจนหูไม้คือวันนั้นนั่นกวนดีดป้าใช่ไหมดีไปเที่ยวกับเพื่อน ทีนี้ รีดป้าถึงตัวจับกับเตารีดมันตั้งอยู่แห่งเดียวแก่ๆกันถึงรีดไม่ได้เสร็จเพื่อนมันมากูก็เลยวางเตารีดกลางตัวจับถึงการแล่งกับเพื่อนมันก็โมเดี๋ยวยิ่งบรรนูบันนี้ไปเรื่อยๆ ตัวจับมันดังกันเด้ทีนี้กวนตาอะไรแล่ไม่ว่าแล่งกับเพื่อนนะว่าไปหยิบตัวจับมามารับแต่ว่าหยิบตัวก็เตารีด ปันนี้เลย ผู้ไม้เลยโอ้ ก็เรียกว่าจับเรา ก็ประมาณนะก็เห็นเพื่อนมึงที่ป้ามาเดินกวนก็เลยบอกอัน เออนั่นแหละไอ้อันแหละ ไอ้เรื่องมันอยู่ไหน อยู่แต่ไม่มีน้ำแกงกิน แค่ไหนนี่ไม่น้ำแกงกินเทกันดานนะเด็ก อยู่หลังโก้เอออยู่หลังก้อนมีเบียร์นั่นเพื่อนกูตัวนั้นนั่นโอ้อย่างต่างเออ มันทำธุรกิจไร มันมันประหยัดตอนนี้เด็กนึงมันรวย ประหยัดตึงรวยเออ กูไม่ว่าเล่นไก่ประหยัดแล้วรวยคนที่ก็รวยก็รวยกับลงทุน เออไม่ใช่ก็รวยกับประหยัดไอ้เพี้ยนรวยกับประหยัดมันว่าแล้วว่าไว้ใจได้ไหมเออ มันไม่ใจเหมือนกูนะมันกี้จิตเออ ถึงมันจบเล่นบอลเออถึงมันจบกาฝรั่งเศส เศสก็ลังเออ ถึงมึงมึงแหล่บอลนี่มึงมึงรู้จักนายตะวัน เคยมั้งไงเด็ก นายเคยรู้ นายตะวันนั่นนายประตูน เคยมั้งไงรู้จักนายประตู ศักดิ์สิทธิ์อร่อยไม่ใช่ประตูบ้านประตูที่เขา รักษาประตูฟุตบอลนั้น โอ้ กูรู้จักโอลิเวอร์เดิน อันโอลิเวอร์การลูกหลานจ้าเลยเดิน โอ้ พอพอเล่นหนึ่งกันวะกูเหนื่อยเด็กมึงไม่เคยเล่นฟุตบอลพอพอพอ ปั่นปลือ แม่พลัดรถนู่นแม่พอมาช่วยยกตาแม่พลัดรถก่อนแล้ว ไปเลยไปไป